ก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็คลิปนี้เดี๋ยวพามาเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟถอยนะครับ ซึ่งหลอดตัวนี้ ก็จะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ ตัวชิปเขาเนี่ยเห็นเขาบอกว่า มันดีกว่านะครับ แล้วก็แรงกว่านะ มีทั้งหมดประมาณ สามสิบหก ชิปนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนแทนของเดิมนะครับ ของเดิมที่ผมใส่อยู่คือตัวหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับนะก็ตัวนั้นก็แรงนะครับ นะก็วิธีการเปลี่ยนเป็นยังไงก็มาดูกันครับ ในส่วนของการเปลี่ยนนะครับ ก็เปิดผ้าตัวนี้ออกนะ ผ้าสักหลาดตัวนี้นะครับ มันจะปิดอยู่นะ แล้วก็เปิดออก ตัวหลอดไฟถอยเรานะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ต้องให้บิดทวนเข็มนะ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ ซึ่งของเดิมที่ผมใส่อยู่ก็เป็นตัวหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะ นี่อย่างที่บอกไป วิธีออกก็กดลงนะครับ แล้วก็บิดทวนเข็มก็จะออกมาแบบนี้ ออกแล้ว หลังจากนั้นก็ให้เอาหลอดตัวใหม่เรานะครับ หลอดตัวนี้นะ ใส่เข้าไป มันจะมีล็อกของมันนะครับ ใส่เข้าไปเลย อ่านี่นะครับ ก็หลังจากที่ ใส่ไปแล้วนะครับ ก็นี่นะ หน้าตาแบบนี้เลย ก็สวยมาอีกหน่อยนะ เดี๋ยวอีกข้างก็ให้ทำเหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็เอาหมุดยึดออกแล้วนะ ก็เปิดออกมาแบบนี้ แล้วก็บิดเอาตัว หลอด ออกมานะครับ บิดทวนเข็มนะครับ ทวนเข็ม แล้วก็ดึงออกมา อันนี้ก็หลอดเดิม ตัวหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ชิป บิด แล้วก็ดึงออกนะครับ เอาตัวของใหม่ใส่เข้าไปนะ นี่คือของใหม่นะครับ ก็เล็งให้ถูกรูนะครับ แล้วก็กดแล้วก็บิดแบบนี้ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะ อ่ะว่า หลอดจะติดไหมนะครับ แล้วก็แสงจะเป็นยังไงนะครับ ก็แสงที่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะนี่นะ แสงขาวๆนี้เห็นไหมครับ เนี่ยขาวๆตรงนี้นะ ที่นิ้วผมชี้เนี่ย ก็ประมาณนี้นะ ส่วนอีกข้างก็ติดเหมือนกันนะครับ นี่นะ อ่า ก็ดันกลับคืนนะครับ เอากลับคืนรูเดิม ก็พยายามหาล็อกมันนะครับ มันจะมีล็อกของมันนะ พยายามหมุนหาให้เจอนะครับ อ่ะผมก็ใส่กลับคืนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะนี่นะขาวๆตัวนี้นะ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ตัวนี้ขาวๆใส่กลับคืนเรียบร้อยนะครับ อ่านี้นะครับก็แสงเวลาเราเปิดไฟถอยนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะ อ่ะ อีกด้านหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ โดยรวมนะครับ โดยรวม อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนตัวไฟถอยนะครับ ก็แสงสีขาวนะครับ ก็ขาวสว่างนะครับ อ่า ดึกๆไม่มั่นใจว่าจะสว่างขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกที อ่ะก็วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับสำหรับใครอยากเปลี่ยนเองนะ คลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์หรือว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมารอติดตามรับชมกัน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย